สวัสดีครับ ผมเภสัชกรธนชนโชคอำนวย จากฝ่ายเภสัชกรรม โรงพยาบาลศิริราชครับ วันนี้จะมาแนะนำขั้นตอนการหักแบ่งเม็ดยาให้ถูกต้องตามคำสั่งการรักษาของแพทย์ เพื่อให้ผู้ป่วยได้รับการรักษาจากขนาดยาที่ถูกต้อง และผู้ป่วยไม่เกิดอันตรายจากการได้รับยาเกินขนาดครับ กรณีแพทย์สั่งใช้ยาเศษหนึ่งส่วนสองเม็ดหรือครึ่งเม็ด นำยาหนึ่งเม็ดมาแบ่งครึ่งจะได้ยาสองส่วน โดยเศษหนึ่งส่วนสองเม็ดคือหนึ่งส่วนหรือหนึ่งชิ้นตามรูปครับ กรณีแพทย์สั่งใช้ยาเศษหนึ่งส่วนสี่เม็ดหรือหนึ่งในสี่เม็ด นำยาหนึ่งเม็ดมาตัดแบ่งเป็นสี่ส่วนเท่าๆกัน โดยให้แบ่งครึ่งหนึ่งครั้งจะได้ยาออกมาสองส่วน จากนั้นนำยาแต่ละส่วนมาแบ่งครึ่งอีกครั้งหนึ่ง จะได้ยาทั้งหมดสี่ส่วน โดยเศษหนึ่งส่วนสี่เม็ดคือหนึ่งส่วนหรือหนึ่งชิ้นตามรูปครับ กรณีแพทย์สั่งใช้ยาเศษสามส่วนสี่เม็ดหรือสามในสี่เม็ด นำยาหนึ่งเม็ดมาตัดแบ่งเป็นสี่ส่วนเท่าๆกันจะได้ยาทั้งหมดสี่ส่วน โดยเศษสามส่วนสี่เม็ดคือสามส่วนหรือสามชิ้นตามรูปครับ คำแนะนำอื่นๆในการตัดแบ่งเม็ดยาควรตัดแบ่งเม็ดยากินวันต่อวัน ไม่ควรแบ่งไว้ล่วงหน้าหลายวัน เพื่อป้องกันการเสื่อมคุณภาพของยา ยกเว้นกรณีที่แพทย์สั่งครับ ผู้ดูแลควรล้างมือให้สะอาดก่อนตัดแบ่งเม็ดยาทุกครั้ง การตัดแบ่งเม็ดยาควรแบ่งให้ทุกส่วนเท่าๆกัน จึงแนะนำให้ใช้ที่ตัดเม็ดยาครับ ตัวอย่างคำสั่งใช้ยาที่พบได้ เป็นยาที่ได้รับจากโรงพยาบาลศิริราชของเด็กหญิงกอไก่มีสุข ชื่อยาสมมุติ A B C วิธีใช้ยา กินครั้งละสองกับอีกหนึ่งส่วนสี่เม็ด เช้า เย็น ความหมายคือในมื้อนั้นผู้ป่วยจะต้องกินยาเต็มเม็ดทั้งหมดสองเม็ด และให้นำยามาอีกหนึ่งเม็ดแบ่งเป็นสี่ส่วนเท่าๆกัน แล้วหยิบมาหนึ่งส่วน กินยาครั้งละสองเม็ดเต็มกับอีกหนึ่งส่วนนั้น มื้อเช้าและเย็นครับ ตัวอย่างคำสั่งใช้ยาที่สอง เป็นยาที่ได้รับจากโรงพยาบาลศิริราชของเด็กหญิงขอไข่มีสุข ชื่อยาสมมุติ A B C วิธีใช้ยา กินครั้งละสองกับอีกสามส่วนสี่เม็ด เช้า เย็น ความหมายคือในมื้อนั้นผู้ป่วยจะต้องกินยาเต็มเม็ดทั้งหมดสองเม็ด และให้นำยามาอีกหนึ่งเม็ดแบ่งเป็นสี่ส่วนเท่าๆกัน แล้วหยิบมาสามส่วน กินยาครั้งละสองเม็ดเต็มกับอีกสามส่วนนั้นมื้อเช้าและเย็นครับ เรามารับชมตัวอย่างการตัดแบ่งเม็ดยาโดยใช้ที่ตัดเม็ดยากันครับ ซึ่งที่ตัดเม็ดยาจะประกอบไปด้วย หนึ่ง ส่วนที่เป็นใบมีดด้านบนสำหรับตัดแบ่งเม็ดยา สอง ช่องวางเม็ดยา และ สาม ช่องสำหรับรองรับเม็ดยาที่ถูกหักแบ่งแล้ว จากตัวอย่างคำสั่งการใช้ยา กินยาครั้งละ สอง กับอีก สามส่วนสี่ เม็ด เช้า เย็น ล้างมือให้สะอาดและเช็ดมือให้แห้งทุกครั้งก่อนตัดแบ่งเม็ดยา นำยาออกมาทั้งหมด สาม เม็ด เม็ดที่หนึ่ง เม็ดที่สอง และเม็ดที่สามครับ นำเม็ดยาวางตรงกลางระหว่างช่องรูปตัว วี ดันเม็ดยาจนสุด จากนั้นกดฝาใบมีดลงเพื่อตัดเม็ดยา ทำซ้ำอีกครั้งกับยาแต่ละด้าน โดยนำด้านมนใส่ลงไปในช่อง ดันจนสุด พยายามจัดให้เม็ดยาอยู่กึ่งกลาง เมื่อกลางดีแล้วให้กดใบมีดลงเพื่อตัดเม็ดยา ทำซ้ำอีกครั้งกับยาอีกด้าน เมื่อทำเช่นนี้จะได้ยาทั้งหมด สี่ ส่วนเท่าๆกัน นำเม็ดยา สาม ส่วนเตรียมให้ผู้ป่วย ก็จะได้ยา สอง เม็ดเต็มกับอีก สามส่วนสี่ เม็ดตามคำสั่งการรักษาของแพทย์ครับ ยาส่วนที่เหลือเก็บได้ไม่เกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หรือตามแพทย์สั่งครับ จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการตัดแบ่งเม็ดยาในรูปแบบต่างๆ ผมและฝ่ายเภสัชกรรมโรงพยาบาลศิริราช ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ